นี่ครับบรรยากาศ ตัวนี้เป็นตัวยางนะครับ ปืนสไลด์ก็จะใช้ยางแบบนี้ ตัวยางที่ดีที่สุดก็คือจะเป็นสีส้มนะครับ แล้วก็ตัวหนังรอมันจะเป็นตัวแข็งๆแบบนี้ มันก็ดีนะครับ แต่มันก็ยังไม่สุดแล้วกัน จะต้องผมก็จะโมอีกนะฮะ ไล่ลูกปืนออกแบบนี้นะครับ ลูกปืนในยางเนี่ยมันจะเป็น 4.5 มิล วิธีไล่ยังไงบ้างเนี่ย เดี๋ยวดูช่างเรานะครับ ช่างขี้เมาครับพี่น้อง เขาจะไล่แบบนี้ เอามาลูกชิ้นไล่แบบนี้ ว้า คือไล่ง่ายแต่ว่า เสร็จแล้วผมก็จะเปลี่ยนใส่ลูกปืนขนาด 5 มิล มันมา 4.5 นะครับ โอ้ย พนักงานผมก็ได้แต่ละคนนะครับ อันนึงก็ขี้เหล้า อันนึงก็ผู้เฒ่า โอเคนะฮะ สนุกสนานไปแล้วกัน วันนี้ผมจะโปรตัวมินิหุนหวยครับพี่น้องนะฮะ มันอยู่ในใจผมตลอดไอ้เรื่องตัวสั้นๆ เล็ก ๆ แล้วก็ขอให้มันแรงๆหน่อยช่าง แล้วก็ให้มันน่ารักหน่อย แบบให้มันมีคุณภาพหน่อย เดี๋ยวไปดูกันประมาณนี้ครับ ผมมีตัวเป็นไม้สัก คุณพี่จะเลือกก็คือมันจะเป็นตัวร่องนิ้วแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นตัวเรียบๆแบบนี้ ให้เราเลือกก่อนว่าจะเอาตัวเรียบๆไหม เสร็จแล้วมาเลือกว่าเอาสีเดิมๆเป็นสีไม้สักแบบนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นลงสีโอ๊กแบบนี้ก็สวยดี ส่วนราคาผมบอกเลยนะครับ ผมโปรเหลือ 1,300 ไปดูน้ำหนักกัน น้ำหนักนะ ไป เดี๋ยวเปิดตัวนี้ก่อน ฟึบ น้ำหนักตัวนี้อยู่ที่นะครับ 1.2 ขีดนะครับ โลกว่านะครับ โล 2 ขีด ก็ถือว่าเบาดีนะครับ เอาไว้ยิงมือเดียวก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้สองมือตรงกระโจมมือให้มันเป็นประโยชน์หน่อย ไปดูตัวนี้กันว่าเป็นยังไงบ้าง สร้างก่อนครับ เอาตัวนี้ออกฟึบนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 1.4 นะครับ 1.4 โอเค ประมาณนี้แหละ เอาคร่าวๆแล้วกัน ช่วงชักนะครับ คุณพี่ก็จะเลือกว่าจะเอาตัวมินิไหม เดี๋ยวผมจะยิงไปแนะนำไปนะครับ ตัวนี้ช่วงชักอยู่ที่ 30 เซน อันนี้ช่วงชักอยู่ที่ 45 เซน ช่วงชักจะวัดจากตัวหัวไกนะครับ มาถึงเวลาเราเหยียบให้มันสุด ยาวโดยรวมนะครับ อันนี้มัน 30 นะ ยาวโดยรวมมันก็ประมาณสัก 45 เซนมั้ง ถือว่าเบามากนะพี่นะฮะ เดี๋ยวผมก็จะยิงระยะประมาณนี้ สินค้ามีเลยนะครับ เนี่ยมีแต่ตัวปืนหนังสติ๊กตัวมินิทั้งหมดเลย แล้วก็มีอยู่ด้านในด้วยค่อนข้างที่จะเยอะไป เบอร์โทรลืม เบอร์นี้นะครับ วันนี้ผมโปรมินิเปิดตัวเป็นตัวกระโจมตัวใหม่ ตัวใหม่พะนะ ตัวใหม่นะฮะ 0650979599 พี่เอาเบอร์นี้นะครับ ไปดูกัน เดี๋ยวให้แม่บ้านก็ถือก่อน เดี๋ยวมันสิมืดครับพี่น้อง ไป เอาแบบว่าบ้านๆเรานี่แหละนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับนะฮะ ตัวนี้ก็ได้นะฮะ ตัวนี้ผมโมให้ใหม่หมดนะครับ ตัวง่าม โมไม่ให้มันคลอนนะครับ เนี่ย ตัวง่ามมันจะแน่นหน่อยนะครับ โมทั้งหมดทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ เสร็จแล้วเราสูด <laughs> สูดเข้ามา เอาลูกกระสุนตั้งแต่ 8 มิลจนถึง 16 มิลใส่แบบนี้นะครับ มันลูดตัวนี้เข้ามาเนี่ยมันจะใส่ง่ายครับพี่น้อง เนี่ย แบบนี้ปุ๊บ เห็นไหมฮะ ใส่ลูกได้ง่ายขึ้น เสร็จแล้วเราก็ใช้เท้าเหยียบแบบนี้ครับ แบบนี้ บางคนเขาอาจจะใช้มือเดียวก็ได้ สมมตินะครับ มันสิถือคนละมือเดียวลองมึงเด้อนะครับ เอาตัวเป๊ปซี่นะครับ อันนี้มันยิงมือเดียวนะครับ ถ้าเราจะให้แม่นขึ้นนะครับ ก็ใช้ตัวกระโจมมือที่ผมออกแบบมานะครับ ไปเบิ่งว่ามันจะเป็นแนวใดครับพี่น้อง ใส่ลูกแบบนี้นะครับ ทิ้งไว้แล้วก็พิงไว้ข้างฝานะครับ เวลาเขาสียิงเขาก็เหยียบลงไปแบบนี้ เสร็จแล้วก็ใช้มือจับแบบนี้ครับ เนี่ยมันจะไม่อันตราย มือเราไม่มีขายตามเซเว่นเด้อพี่ซื้อมือใหม่เนี่ยมีเดียวกับใส่แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็ อย่าให้แม่เราไปใช้เลเซอร์โอเคเดี๋ยวผมจะเล็งคร่าวๆดูก่อนที่เอาตัวใดไฟเช็คบ่ โอ้โห ถือเลยครับพี่น้องนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ลูกนะครับ ลูกหาซื้อง่ายนะครับบางท่านเขาก็ใช้ ลูกเหล็ก8 มิลตามร้านจักรยานก็จะขายเป็นกล่องนะครับเอาตัวแดงๆเนี่ยฮะนะครับเปิดนะครับใส่ลูกนะครับ ถ้าเราอยากให้แรงมากขึ้นนะครับผมแนะนำก็คือตึงยางเอา เนี่ยตามทันป่ะครับพี่น้องนะครับ อันนี้เป็นตัวมินิ แล้วก็ เรื่องง่ามก็เป็นตัวสแตนเลสด้วยนะครับ โอ้ย นัดนี่ครับพี่น้อง <laughs> นะครับตัวง่ามนะครับ ตัวง่ามเป็นตัวสแตนเลสมี safe มีตัวยางด้านหน้ามียางแบบนี้ให้2ชุดผมจะตัดตกแต่งให้หมดเลยใส่ลูกปืนใหม่ให้หมดนะครับแล้วก็มีกระโจมมือแบบนี้ เวลามันลูดลั่นมันลูดยังไงมันอันตรายยังไงสมมุติ มือเราไปจับตรงเหล็กนะครับเผื่อมันลูดลั่นมาเนี่ยมันจะอันตรายพี่นะผมก็เลยแนะนำว่ามันจะได้ไม่อันตรายมือจับแบบนี้นะฮะ แล้วก็เวลาใส่ยางก็ง่ายขึ้นไกปืนใช้ตัวสแตนเลสเกรดดีสุดนะครับเพราะว่าแรงมันเยอะมากนะครับใช้แรงดึงมหาศาล ถ้าเราใช้ไกเนียมันจะเสียมันจะรูดมันจะลั่นเอานะครับแบบนี้ใส่ลูกก็ใส่ง่าย สำหรับท่านที่มีแบบอายุเยอะๆหน่อยแบบต้องการดีๆหน่อยแบบนี้น่ารักดีผมโปร1,300นะครับ เอาไว้ติดเลเซอร์โอ้ยติดเลเซอร์ง่ายเลยครับพี่น้องเอาเท้าเหยียบแบบนี้นะครับนี่เสร็จแล้วเราก็ ผมก็เล็ง หลังตรงผ้ารองหนังรองไปแล้วก็ไปที่กลางง่ามประมาณเส้นที่2อ่ะก็กะเอานะครับ <laughs> ที่จริงว่าถือผมก็ใช้งานกะเอานะฮะ เบยถึกเสยนะครับไปดูตัวนี้เดี๋ยวตัวไหนดี เอานี้ก็ได้ ตัวนี้เป็นตัวรุ่นยาวขึ้นมาหน่อยช่วงชักอยู่ที่45เซนก็ยังเรียกมินิอยู่นะมินิ45เซนแล้วกันรูดตัวนี้ง่ามตัวนี้เข้ามาครับ ปึ๊บนะครับเสร็จแล้วก็ ใส่ลูกกระสุน เดี๋ยวไปดูตัวนี้กัน เราก็ไปซ้อมบ่อยๆเอาครับนะฮะเหยียบลงไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ตัวนี้ตึงเปี้ยแล้วพี่น้องนะฮะ เดี๋ยวเอาตัว โอ้โห นะฮะ ความแรงกับตัวยาวๆที่ผมเคยยิงอยู่ดูไม่ออกผมก็ยังตอบไม่ถูกนะครับเพราะว่าแรงมันก็อยู่ที่เราตึงยางแค่นั้นเองโอ้ยมันแรงไม่พอช่างคุณพี่ก็ดึงยางตัวนี้เข้าไปนะฮะดันลูกปืนเข้าไปอีกมันก็คือมันเค็งยางไปอีกมันตึงยางไปอีกครับพี่น้องนะครับมันก็จะแรงมากขึ้นแล้วก็ยังใส่ลูกได้ง่ายขึ้นแค่เท้าเหยียบนะครับ พูดถึงว่ามือเดียวก็ยังได้เอาไปไล่แรงต่างมือเดียวนะครับเท่านี้ก็ได้แต่สองมือมันก็จะนิ่งกว่า โปร1,300นะครับจะเอา45นะครับหรือว่านะครับ จะเอาเป็นตัว ช่วงชัก 30 เซนหรือจะเอา 45 เซนแล้วใส่ลูกง่ายด้วยนะครับ เดิมๆที่ผมมีลูกค้าที่อายุเยอะมาก 80 ก็อยากสิเล่นละ 80 ก็อยากจะเล่นนะฮะ เสร็จแล้วมาใส่ลูกยาก ตัวนี้ผมทำตัวกระโจมมือตัวนี้นะครับ นี่มันรูดเข้ามาได้แบบนี้ครับ เสร็จแล้วก็ใส่ลูกแบบนี้ครับ ใส่ลูกก็ง่าย แล้วก็มีกระโจมมือจับ ดีไซน์ขึ้นมาใหม่ ตรงนี้มีน็อตยึดนะครับตรงกลางมันจะมีน็อตยึดติดเพิ่มเรื่องความแข็งแรงมันออกแบบได้ซ้ำนี่ครับพี่น้องนะฮะ โอเค แล้วก็ใช้เท้าเหยียบ ตึงเปี้ยเลยครับ ปืนหนังสติ๊กที่ใช้หนังยางตัวนี้น่าจะแรงสูงสุดในเมืองไทยตอนนี้นะครับ เพราะมันใช้เท้าเหยียบ ถ้ามันขึ้นด้วยมือได้ก็นะฮะ ใช้ด้วยมือ ขึ้นได้ก็แสดงว่ายังไม่แรงนะครับ ตัวนี้มือไม่ไหวนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้แบบนี้ ผมก็กะเอาเนี่ยแหละเล็ง <laughs> เล็งเอาแล้วมันก็ไปรูเดิม ไปรูเดิมครับ เหยียบแล้วก็นะฮะแล้วก็ไปซ้อมเอาแล้วกันนะครับ เราก็ไปซ้อมของเราเอง ได้หมดยิงอีกสักนัดเดี๋ยวพาไปดูนะครับ เดี๋ยวนะ ไปดูว่ามันจะซ่อนไหมน้อง เดี๋ยวตามมา อันนี้แล้วกัน อันนี้เหลือๆอยู่นะครับ โอเคเนี่ยฮะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันเป็นยังไงบ้าง <laughs> อันนี้เหยียบลงไปแบบนี้ ผมใช้ลูก 9 มิลนะครับลูกใหญ่แบบนี้นะฮะเสร็จแล้วเราก็ไปดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้างผมก็ไม่รู้เหมือนกันละ โอ้โห เปียกเบิดเลย <laughs> ซอดสามนะครับ เปียกหน้าผมก็เปียกนะครับ นี่ฮะ ไปหมดเลยนะครับ ลูกอยู่นี่ <laughs> มีลูกเหลืออยู่ตัวที่3นะครับ ตัวที่3ก็เหลือลูกอยู่ข้างในตรงกลาง นี่ฮะอันนี้ไปหมด โอเค เดี๋ยวไปดู เปียกมันยอดเลยน้องอาบน้ำอันนี้เลยไป เดี๋ยวผมวางนี่ก่อน เอาแว่นออกก่อนนะ โอเค เดี๋ยวผมขอมือจับแป๊บนึง แน่ก็โอเค ขอบพระคุณแม่บ้านด้วยนะครับ อันดับแรกเปียกหมดยอด ก็ถือว่าลงตัวดีนะพี่ถือว่ามันน่ารักเป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะน่ารัก ถ้าเราไม่อะไรมากมายนะครับสำหรับผมก็ออกแบบไปเรื่อยนะครับ ผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้แหละนะฮะ เห็นไหมฮะ ตัวนี้เป็นช่วงชักเรียกว่ามินิท้ายสั้นแล้วกัน อาจจะชอบเป็นแบบว่าไอตัวตรงจับเป็นนิ้วๆนะครับ หรือจะจับเรียบๆก็สั่งผมมา อันนี้เป็นไม้สัก น้ำหนัก 1.4 กิโลกรัมกิโลกว่านะครับ แล้วก็ตัวยางเนี่ยตัด แต่ละตัวมันก็จะตัดไม่เท่ากัน ถ้าเป็นตัวสั้นมันก็จะตัดสั้นลงไปอีกนะครับ อันนี้ส่วนเรื่องตัวง่ามโมให้หมดนะครับ ไม่คลอนนะครับคลอนได้ก็คลอนไม่มาก มันก็แม่นมากขึ้น โปรเหลือ 1,300ตัวนี้นะครับ ไปซ้อมเอาครับพี่น้องนะไปฝึกไปซ้อมเอานะฮะเรื่องความแม่นแรงต่างมันก็อยู่ที่ลูกค้าด้วยนะครับแต่ว่าส่วนหนึ่งผมทำเรื่องตัวปืนไปให้ ผมก็พยายามทำให้ทุกอย่างแหละนะฮะ ใส่ลูกได้ง่ายขึ้นแล้วก็มีตัวกระโจมมือไว้จับบางทีเราซื้อให้เด็กๆอะไรต่างๆมันจะเราก็ยังมีเรื่องความกังวลอยู่นะครับว่ามันจะ ลูกมันจะลั่นมันจะอันตรายไหมนะครับผมก็ทำกระโจมมือไปให้ก็ดีขึ้นเรื่องปืนเสร็จแล้วคุณพี่ก็ไปเพิ่มเรื่องแว่นตาเอานะฮะแว่นตาก็30 บาท20 บาทก็ป้องกันเรื่องงานสะเก็ดอะไรต่างๆที่มันจะกระเด็นมีสีเดิมๆนะครับ ช่วงชัก30ช่วงชัก45เสร็จแล้วหรือว่าจะเป็นสีโอ๊กแบบนี้ก็ได้สีโอ๊กผมก็มี นะครับ สีโอ๊กมันก็สวยโดดเด่น คุ้มดีครับพี่น้องนะ ผมมียางให้2มีลูกกระสุนให้กล่องหนึ่งโปร 1,300 เท่ากัน วันนี้เล่นมินินะครับเบอร์โทรติดต่อเป็นเบอร์นี้ นี่ 0650979599 นะครับหรือจะเป็นเบอร์นึงก็ได้ผมไม่ได้เขียนลงนะ0925241718นะครับ0925241718สินค้ามีเลยครับพี่วัดบาตะซัง ตัวง่ามไม่เหมือนกันนะครับตัวง่ามมินิก็คือตัวมินิตัวง่ามตัวใหญ่ คนละตัวกันมันจะโดดเด่นไม่เหมือนกันถ้าเกิดจะเอาง่ามตัวใหญ่ล่ะช่าง เอาง่ามตัวใหญ่มาใช้ได้ไหมอันนี้สมมตินะ อันนี้คือง่ามตัวมินิไหมครับ มันจะสั้นๆ เสร็จแล้วง่ามตัวนี้มันก็จะยาวกว่าไหมครับตรงนี้มันก็จะไม่เหมือนกันตรงจับเนี่ยมันจะมนๆหน่อยตรงนี้มันจะเป็นเหลี่ยมๆอันนี้ง่ามตัวใหญ่ไม่เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นก็ จะสั่งมินิมันก็จะเป็นง่ามมินิครับจะเอาง่ามตัวใหญ่มันก็จะเป็นอย่างนี้ เนี่ยฮะตัวนี้ผมโมเรียบร้อยแล้วนะ ตัวนี้ผมก็ยิงเมื่อวานนะครับ เนี่ย โมมันจะเป็นยังไงบ้างโทษทีนะผมอาจจะไม่ถนัดเอามือจับแล้วมันจะไม่คลอนที่มันจะแน่นนะครับมันก็เหมือนกับคุณพี่จินตนาการเหมือนกับรถยนต์นะพี่ ถ้าล้อหลังมันเลี้ยวได้มันจะแกว่งๆนะครับเหมือนกับลูกหมากลูกยางอะไรต่างๆมันสึกหรอเงี้ยมันก็จะวิ่งไม่ค่อยดีนะครับมันจะแกว่งเพราะฉะนั้นล้อหลังจะต้องนิ่งมากมันก็เหมือนกับตัวง่ามนะมันจะต้องไม่คลอนนะพี่ทำยังไงก็ที่ให้มันคลอนได้น้อยที่สุดแต่มันจะต้องลูดได้แบบนี้นะครับมันก็จะแม่นมากขึ้นเท่านั้นเองส่วนเรื่องความแม่นต่อไปอีกมันก็คงจะอยู่ที่คนยิงด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะ อันนี้น่าจะเป็นตัวเดิมๆอยู่นะครับนี่ อันนี้ก็คือเดิมๆมันก็ยังมีเรื่องการคลอนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นจะต้องมีอุปกรณ์โมอุปกรณ์เสริมนะฮะเสร็จแล้วเวลาจัดส่งนี่เดี๋ยวผมก็โมผมก็ทำให้จบยางผมก็โมใหม่หมดนะครับก็อยากให้มันดีๆแหละนะครับตัวรางนี่ผมก็วิ่งหานี่ข้ามอำเภอนะครับตัวรางเหล็กจะต้องเป็นขอบมนแบบนี้ นะครับมีตัวเหล็กยึดติดตั้งมีตัวลูกยางติด น็อตยึด3ตัวแบบนี้อย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมการออกแบบตัดเหล็กโค้งมนเข้าด้านในนะครับเขาจะไม่ได้โบแมนเอาซุ่มซีซุ่มหาเพราะจะได้ขายเด้อนะครับอันนี้พูดถึงตัวยาวนะครับ ตัวยาวโปรอยู่ 1,500นะครับมันก็จะมีไม้มะเกลือบ้างมีไม้สักต่างๆก็เยอะแยะเลยนะครับเอาไปดูคร่าวๆก็ได้ปะนะครับ วันนี้รีวิวตัวมินิอันนี้เป็นไม้มะเกลือนะครับเป็นไม้มะเกลือตัวยาวช่วงชัก75เซน มันแรงไหมแรงเท่ากันกับตัวสั้นครับตอบไม่ได้นะครับแรงเท่ากันอยู่ที่เราตึงยางมันแตกต่างยังไงบ้างถ้าเป็นตัวพันท้ายยาวมันแม่นกว่าแม่นเพราะว่ามันแนบไหลครับ มันประทับไหลเข้าไหมเนี่ยอย่างเงี้ยทั่วทีนะ มันก็จะนิ่งกว่าครับมันก็เลยไม่คลอนไม่สั่นแล้วกันมือมันก็จะไม่สั่นมันก็เลยได้เปรียบเรื่องความแม่นแต่เรื่องความแรงเท่ากันดูไม่ออกอยู่ที่เราตึงยางผมมีไม้สักเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็มีไม้เป็นไม้ประดู่เป็นแบบนี้ พวกนี้ราคา 1,500 แล้วก็มีตัวใหม่ๆด้วยนะไปดู ตัวนี้เป็นไม้ลกฟ้านะครับผมลงเป็นสีโอ๊กไม้ลกฟ้าเป็นไม้เนื้อแข็งสวยด้วยนะครับเดี๋ยวพาจะไปดูสีเดิมๆอันนี้โปรเหลือ 1,500 อันนี้ยังไม่เสร็จนะจะต้องติดขากล้องนะครับมันเพิ่งทำเสร็จแล้วก็มีสีโอ๊กเป็นแบบนี้ ไปดู ไหนๆก็ถ่ายแล้ว ตัวนี้เป็นงานไม้สักกำคอล่องนิ้วเป็นลงสีโอ๊กราคา 1,500 นะครับสีมันจะเหมือนกับเม็ดมะขาม นี่มีรองพื้นให้ด้วยนะครับเพราะว่าป้องกันเรื่องการถลอกอะไรต่างๆถลอกปุ๊บมันก็ยังมีสีด้านในให้มันจะได้อยู่ได้นานนะครับบางคนแบบไม่รองพื้นเลยติดอย่างเดียวนะครับทาอย่างเดียวมันก็ไปลอกไปขูดเป็นรอยง่ายนี่อันนี้งานก็ เสร็จแล้วก็ตัวยิงปลาก็มียิงปลาโปรอยู่ 1,700 นะครับยิงปลายิงหนูอยู่ที่ 1,900 ตัวนี้เป็นไม้ลกฟ้าเพิ่งจะเสร็จนะครับเนี่ยงานก็จะละลายประมาณนี้ ราคา 1,500 ครับ ไม่ได้ชาร์จอะไรเลยด้วยนะครับถ้าจะชอบ นะครับแต่ว่าดูโดยรวมก็ผมก็รีวิวรวมๆวันนี้ยิงตัวมินิให้ดู ฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็สั่งปุ๊บแล้วก็สินค้ามีเลยนะครับอันดับแรกจะสั่งสินค้าต้องดูว่าเขามีของไหมนะครับอันดับแรกก่อนนะครับถ้ามีสินค้าก็ตัดเรื่องการโกงออกถ้ามันมีอยู่ตัวนึงสองตัวมันก็อาจจะช้านะฮะแต่นี่ผมจะมีสินค้าที่นี่เลยอันนี้ก็เป็นตัวมินินะครับอันนี้ก็ไว้รับออเดอร์ก็ทำกล่องไว้รอ เนี่ยตัวชุดนี้ นะครับก็ทำกล่องก็เดี๋ยว ผมรีวิวชุดนี้ก็จะลงใน YouTube ฝากกดติดตามด้วยครับถ้ายังไม่ได้กดโอเคเบอร์โทรผมน่าจะเอาไปแล้วแหละขอบพระคุณกับลูกค้าที่ดูอยู่นะครับก็ผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับมันก็ถ่ายสดเนาะนะครับเดี๋ยวมันจะมืดค่ำ นะครับก็ยิงได้ประมาณนี้ก็โอเคนะความแรงแรงนะครับแรงมาก นะฮะเพราะว่า ยิงแบบผ่าน้ำด้วยนะครับก็สามันก็ถือว่าซอดบุยซอด โอเคขอบพระคุณครับ ผมลำลาแล้วครับ อันนี้เบอร์โทร